รักสุดหัวใจเพิ่นว่าจั่งซั่นเนาะ เอา ผ่าน ผ่าน เอาไป
อาย อาย
อันนี้พิเศษนะ อันนี้ขอ
จะมีครอบครัว
ขอพิเศษนะ
เตรียมตัวยังไง จะลูกกี่คน ถาม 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 เอาเหรอ ถามที่ถูก ที่แต่งงานวันนี้ดีใจขนาดไหน จะมีลูกกี่คนว่า ลูกชายกี่คน ลูกหญิงกี่คนก็ว่าไปตลอด ว่าไป ว่าไป สัมภาษณ์หน่อย
อ๋อ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว หมดแล้ว
สัมภาษณ์พูด เจ้าบ่าว
พี่สะใภ้
โลนี่ครับเจ้าบ่าว จะถามว่ารักพี่เล็กแค่ไหนครับ
นี่ นี่ นี่
ตอบดังๆ นะคะ
ตอบดังๆ ตอบดังๆ
เจ้าบ่าวดังๆ นะ
อะไร ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน เจ้าสาวไม่ได้ยิน
รักเท่าชีวิตผมครับ
โอ้
แล้วจะดูแลพี่เล็กตลอดไปครับ
ได้ยินบ่บุ
อยากจะมีน้องสักกี่คนครับ
อ๋อ
ครับ ครับ